มันเกิดอะไรกันขึ้น คือทำไมคุณหมอที่เจอศพถึงกังวลอะไรมันถึงได้เอาศพขึ้นไปเลย อันนี้อันนี้เป็นคนแรกก่อนนะ
แล้วแล้วถ้าเกิดไม่ไม่ไม่รีบต้องเป็นยังไงฮะตามหลักการ
ถ่ายรูปดูให้หมดให้ครบถ้วนกันสิ
ณพื้นที่เกิดเหตุก่อน
ณณตอนพบศพเพราะว่าเขามีคนไปลากมา
อืม ครับ
ถูกไหมคะแล้ววันนี้มันก็เลยยังเป็นปริศนา และยิ่งมาสะดุดเลยก็คือว่าอ้าวศพจะถึงธรรมศาสตร์ก็คือตอนนั้นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ใช้สถานที่ตรงนั้น
ครับ
มีคำสั่งให้ย้าย เรารู้เลยว่าเคสนี้มีเจ้าหน้าที่แทรกแซงแล้วคำสั่งให้เอาศพกลับมาเปลี่ยนไปส่งสถาบันนิติเวชทั้งๆมันเป็นพื้นที่รับผิดชอบ ถามว่าตรงนี้ผิดกฎหมายไหมผิดค่ะ
ในการย้ายเนี่ยเหรอฮะ
ผิดเพราะว่ากฎหมายบอกเลยว่าให้ตำรวจตามแพทย์นิติเวชในท้องที่ที่พบศพ
อ๋อครับ
แต่ตำรวจมันเงียบหมด ทนายมันก็ออกมาช่วยตำรวจหมด
อืม
ถามว่ามันผิดไหมผิดดิเพียงแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ตามแล้วต้องผิดยังไง